พืชผักอายุขัย ฮันซ่า ร่วมฟังกับเรา N Sai-mai สำหรับในปัจจุบันนะครับ มนุษย์โลกของเราก็กำลังเผชิญกับปัญหา ต่างๆบนโลกมากมายทีเดียวครับ อาทิเช่นปัญหาของภัยธรรมชาติ ปัญหาของโรคภัยไข้เจ็บ ปัญหาของเรื่องสภาวะสงคราม ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับก็ล้วนแต่เป็นปัญหาบั่นทอนจิตใจของผู้คนทั้งหลายทั้งปวงแล้วครับ ซึ่งปัญหาต่างๆเหล่านี้ก็ส่งผลมายังประเทศไทยของเราครับ ซึ่งปัจจุบันของเราตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของข้าวยากหมากแพงครับ ปัญหาหนี้สินครัวเรือนต่างๆก็พุ่งขึ้นสูงอย่างมากมายครับ แต่สิ่งที่มนุษย์ยังแสวงหาได้ก็คือการดำรงชีวิตแบบถูกต้องนะครับ แล้วก็เข้าใจในหลักการของธรรมชาติ อันมีเรื่ององค์ประกอบต่างๆมากมายทีเดียวครับ แต่เราจะขอยกตัวอย่างเรื่องของการดำรงชีวิตด้วยวิถีแบบธรรมชาตินะครับ ซึ่งการดำรงชีวิตแบบธรรมชาติเราเนี่ยนะครับ ก็สามารถใช้กับได้ทุกประเทศและก็ทุกหมู่เหล่าแล้วครับ แต่โดยพื้นฐานของคนไทยเนี่ยถือว่าทำได้ง่ายทีเดียวกว่าชนชาติอื่นๆครับ ในที่นี้ขอยกตัวอย่างของชาวฮันซ่านะครับ ชนเผ่านี้นะครับเป็นชนเผ่าที่มีอายุยืนที่สุดในโลกครับ เพราะมีอายุค่าเฉลี่ยนะราว หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีครับ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศปากีสถานนะครับ ดินแดนที่ล้อมรอบเทือกเขาหิมาลัยนั่นเองครับ อยู่ในแคว้นแคชเมียร์มีประชากรราว หกหมื่น กว่าคนครับ ก็ถือว่าเป็นประชากรที่ไม่หนาแน่นนะครับ แถมพวกเขาเนี่ยนะครับก็ไม่สนใจโลกภายนอกเลยครับ แม้กระทั่งไฟฟ้าก็ไม่มีให้ใช้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับชาวฮันซ่าเนี่ยนะครับอายุร้อยปีเนี่ยยังถือว่าแข็งแรงทีเดียวครับ สามารถเดินเหินสบายเลยครับ ส่วนชาวฮันซ่าเนี่ยจะรับประทานอาหารวันละสองมื้อครับ เป็นมื้อเช้าแล้วก็มื้อค่ำนะครับ ลักษณะการกินอาหารเนี่ยก็คล้ายๆชาวพุทธหรือพระพุทธศาสนาเราก็คือกินให้แค่พอเหมาะพอประมาณเท่านั้นครับ พวกเขาเนี่ยนะครับก็จะมักจะกินแต่พืชผักผลไม้ครับ ส่วนเนื้อสัตว์เนี่ยเขาจะไม่ค่อยรับประทานนะครับ พืชเนี่ยเขาจะเป็นพวกถั่วแครอทเชอรี่ เมล็ดพืชต่างๆครับ ซึ่งนำมาทำอาหารเนี่ยก็ไม่ได้ใช้สารเคมีปรุงแต่ง สำหรับการกินอาหารนะครับ เขาก็ต้องให้เคี้ยวแบบละเอียดก่อนที่จะกลืนเข้าไปครับ ด้วยความแข็งแรงแล้วก็มีอายุยืนของชาวพื้นเมืองที่นี่นะครับ จึงทำให้เกิดงานวิจัยต่างๆเลยครับ โดยเฉพาะนายแพทย์โรเบิร์ตแมคคาธีผู้นำกลุ่มวิจัยเนี่ยนะครับ ท่านก็ได้ตั้งฉายานามของชาวพื้นเมืองที่นี่ว่าชนเผ่าผู้ที่ไม่เคยป่วยครับ จากคนที่เข้ามาศึกษาวิจัยนะครับ ก็ได้กล่าวว่า เก้าร้อย ปีที่ผ่านมานะครับ ชาวบ้านเหล่านี้ยังไม่เคยป่วยเป็นโรคมะเร็งเลยครับ วิถีชีวิตชาวพื้นเมืองที่นี่ค่อนข้างจะเรียบง่ายครับ เช้าออกไปทำงาน เย็นก็กลับมาที่บ้านนะครับ แล้วก็อยู่กับครอบครัว ถึงเวลาหลับนอนก็จะพักผ่อนเต็มที่ทีเดียวครับ สำหรับเรื่องผักผลไม้ที่เขานำมาบริโภคนะครับ เขาก็จะไม่ทำให้สุกนะครับ มักนิยมทานสดครับ ส่วนน้ำเนี่ยที่เขาใช้บริโภคก็จะได้มาจากการละลายของธารน้ำแข็งนะครับ แล้วก็นำมาใช้ในการเพาะปลูกด้วยนะครับ น้ำที่ละลายมาจากธารน้ำแข็งเทือกเขาหิมาลัยเนี่ยนะครับ ก็อาจจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งก็ได้ครับ แล้วก็ลักษณะนิสัยของชาวฮันซ่าก็คล้ายๆกับชาวไทยเราเลยครับ ก็คือมีนิสัยร่าเริงยิ้มง่ายครับ ทุกคนเนี่ยก็จะมีมิตรภาพที่ดีซึ่งกันและกันครับ ชาวพื้นเมืองที่นี่เนี่ยนะครับ ก็จะทำเกษตรกรรมเหมือนบ้านเราแหละครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีการนอนขี้เกียจนะครับ เขาจะสอนลูกหลานของเขาให้ออกแต่เช้ามืดครับ เป็นการได้ออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์ในยามเช้าด้วยเหมือนกันครับ ทีนี้เราลองมาดูชาวพื้นเมืองอีกที่หนึ่งครับ เป็นการเปรียบเทียบนะครับ ซึ่งเป็นชาวเอสกิโมครับ พวกเขาเนี่ยจะรับประทานอาหารพวกจำพวกเนื้อสัตว์เนี่ยค่อนข้างเยอะ เช่นพวกแมวน้ำอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นอาหารหลักที่นี่ก็จะเป็นลักษณะพวกเนื้อซะมากกว่าครับ เพราะเนื่องจากผักผลไม้จะไม่ค่อยมีให้เก็บครับ แต่ที่แปลกคืออายุโดยเฉลี่ยที่นี่ต่ำมากครับ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ปีเท่านั้นเองครับ ซึ่งสาเหตุในการเสียชีวิตได้เร็วขึ้นของชาวเอสกิโมเนี่ยนะครับ ก็มีด้วยหลายปัจจัยครับ ยกตัวอย่างเช่นการออกกำลังกายหรือการใช้แรงงานที่น้อยกว่าชาวฮันซ่านะครับ ระยะเวลาในการทำมาหากินของเขาเนี่ยก็จะเป็นช่วงสั้นๆครับ เมื่อได้อาหารแล้วเขาก็จะรีบกลับนะครับ เนื่องด้วยสภาพอากาศที่มันหนาวเหน็บไม่เหมือนกับพวกชาวฮันซ่าครับ สภาพอากาศที่หนาวเหน็บเนี่ยนะครับ ต้นไม้ต่างๆที่จะเกิดขึ้นที่นี่ก็ไม่มีครับ ทำให้ชาวเอสกิโมเนี่ยนะครับ ห่างจากต้นไม้ การสูดอากาศที่บริสุทธิ์ก็ค่อนข้างน้อยครับ แถมเรื่องปัญหาเรื่องน้ำดื่มก็มีปัญหามากมายครับ สำหรับชาวเอสกิโม สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับก็เป็นที่มาของการเสียชีวิตเร็วของชาวเอสกิโมก็เป็นได้ครับ แต่คนไทยเราเนี่ยมีทางเลือกที่ดีกว่าชาวเอสกิโมมากมายทีเดียวครับ เพราะพื้นที่ที่ชาวเอสกิโมอยู่เนี่ยไม่มีทางเลือกจริงๆครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้คนไทยเราเนี่ยนะครับหันมาสนใจเรื่องการกินแล้วก็เรื่องสิ่งแวดล้อมที่อยู่ในรอบๆตัวเราครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับที่ได้รับชมรับฟังจนจบครับ เรียนรู้ร่วมกัน สนุกร่วมกัน สวัสดีครับ